ทองคำพุ่งแรงแล้วก็ดิ่งลงแบบช็อกโลก เรามาเจาะลึกกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เอาละครับ เข้าเรื่องเลย หลังจากราคาขึ้นมาหลายวัน จู่ๆทองคำก็ร่วงหนักมาก มันเป็นเพราะอะไร
ราคาดิ่งลงไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถือว่าเป็นการตกที่แรงที่สุดในรอบ สาม สัปดาห์เลย
คือมันเกิดขึ้นทันทีเลยครับ หลังจากที่ราคาทองเพิ่งจะแตะจุดสูงสุดใหม่ไปหมาด
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทองคำร้อนแรงสุดๆ เพราะราคาพุ่งขึ้นมามากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ดูตารางนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าราคาเหวี่ยงตัวแรงมาก จากจุดสูงสุดแล้วก็ดิ่งลงมาเลย
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วทำไมจู่ๆถึงมีแรงเทขายเข้ามาหนักขนาดนี้ล่ะ
สาเหตุหลักก็เป็นอะไรที่คลาสสิกมาก ๆ ในตลาดครับ นั่นก็คือการขายทำกำไรนั่นเอง
คุณจิมไวคอฟ นักวิเคราะห์อาวุโสบอกชัดเลยครับว่าเทรดเดอร์แค่ตัดสินใจขายเอากำไรกัน
ก็แน่นอนล่ะครับ เพราะราคามันวิ่งขึ้นไปเกือบจะทำสถิติสูงสุดตลอดกาลอยู่แล้ว เรื่องนี้สะท้อนชัดเจนในกองทุนใหญ่ ๆ เลยครับ ที่มีเงินไหลออกเพียบ หลังจากราคาพุ่งขึ้นไป
แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกแรงกดดันที่สำคัญมาก ๆ เลย
ดัชนีดอลลาร์สหรัฐครับแข็งค่าขึ้นมามากกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
พอเงินดอลลาร์แข็งขึ้น มันก็ทำให้ทองคำดูแพงขึ้นสำหรับนักลงทุนทั่วโลก ความต้องการก็เลยลดลง
ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่า ว่ามีเหตุการณ์อะไรเป็นฉากหลังของเรื่องนี้
เหตุการณ์หลักๆ เลยก็คือการปิดหน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐที่ยาวนานเป็นประวัติการณ์ครับ พอรัฐบาลกลับมาเปิด คนก็เลยหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ก็เลยแห่ไปซื้อทองจนราคามันร้อนแรงเกินไป
คำถามสำคัญก็คืออนาคตของนักลงทุนทองคำจะเป็นยังไงต่อไปล่ะทีนี้
นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ยังเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยครับ
ต้องจำไว้นะครับว่าถ้าดอกเบี้ยต่ำลง การถือทองคำที่ไม่มีดอกเบี้ย มันก็จะน่าสนใจมากขึ้น
และผู้เชี่ยวชาญบางคนก็ยังเชื่อนะครับว่าปัจจัยพื้นฐานของตลาดทองคำยังคงแข็งแกร่งอยู่
ก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้เราครับว่านี่เป็นแค่การพักฐานชั่วคราว หรือว่าจบเทรนด์ขาขึ้นแล้ว
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญแบบนี้ ต้องติดตาม Sep Khao Kon Trade Hoon America กันไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดครับ